มีคนก็บอกว่าหมักสเต็กอย่าคิดมากนะครับ มีเกลือก็พอ ก็เลยไปจัด สันคอหมูมานะครับ ก็จะมีเส้นไขมันแทรกอยู่ในเนื้อนะครับผม ชิ้นนี้หกสิบบาทนะครับ สามขีด <laughs> หนาประมาณสองนิ้วนะครับ แถวบ้าน มีร้าน เนื้อไก่หมูขายอยู่นะครับ ก็เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราก็จะมาทำแบบที่เขาว่ากันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราไม่มีน้ำมันมะกอกนะครับ มีแต่ มะละกอกมะละกอกนะครับ อ่า ชโลมไว้นะครับ นี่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 โอ้โห อย่างกับฝรั่งเลยนะครับ ชโลมไว้เนาะ อันดับสอง ปรุงรสครับ ปรุงรส นี่ด้วยเกลือ เกลือบ้านเรานี่แหละ ไม่ต้องไปซื้อของแพงแล้วครับ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆนะครับ เราจะไปแคมป์กันนะครับ อ่า ในช่วงสิ้นปีนี้นะครับ ว่าจะลองกินแบบนี้ดู <laughs> มันจะได้เรื่องไหม แต่ไม่ได้ทำ น้ำเขาเรียกอะไรอะ น้ำที่เขาใช้กินกับ สเต็กนะครับ ใช้แจ่วกินแจ่วเอาฮะ แล้วก็นะครับเขาบอกว่าพริกไทยบดเนี่ย สดๆเลยมันจะ work นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาบดพริกไทยกันแป๊บหนึ่ง ใช้พริกไทยดำกันแล้วกันนะครับ อู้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  ใช้พริกไทยดำนะ นี่ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ เราก็ใช้ตัวบดที่เรามีอยู่นะครับ ฝานหนองบัวนะครับ บดบดไปเลยนะครับ อ่ะ บดคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวเราไป อืม เขาบอกว่าจะมีความหอมมากเนาะ แต่บดไม่สำเร็จนะ บดไม่สำเร็จ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่นะครับ ใช้ถุงก๊อบแก๊บ อ่ะ เขาบอกวิธีที่สะดวกที่สุดคือวิธีนี้นะครับ นี่ ใส่ถุงก๊อบแก๊บนะครับ ภาษา ราชการว่าไงไม่รู้นะครับ ถุงหิ้ว นี่ สะดวกสุด ก็เหมือนบดละครับ บดใหม่ๆเลยนะครับ เอ้ย คืออยู่นะ นี่นี่นี่ คืออยู่นะ อ่า ไป อ่า เป็นไง เป็นไง อืม หอมหอมหอม นี่ขนาดไม่กินยังหอมเลยนะครับ ยังไม่ได้กินนะ เนี่ยเราจะมาทำสองด้านนะครับเพื่อนๆ ทำสองด้านนะ สองด้านก็พลิกด้านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง อ่ะพลิกด้านนะครับ ไม่มีน้ำมันมะกอกเราก็ทำแบบของเราเนี่ยแบบลูกทุ่งลูกทุ่งไปเนาะ อืม โรยเกลือนะครับ ก็มีคนทำคลิปนะครับว่าเฮ้ยลองเราไม่โรยเกลือดูสิ ปรากฏว่าจืดสนิทอ่าก็คนไทยมันกินเค็มไงครับ เนาะ แต่จริงๆแล้วเกลือก็ช่วยปรุงรสชาติของอาหารทั่วโลกนะครับ นี่ อันนี้มันโลกของเรานะครับโลกของเรา โลกอะไรไม่รู้ อ่าแค่นี้นะครับ อุ้ยลืมลืมลืม ลืมลืมลืม อ่า มีออริกาโน่นะครับนี่ตอนนั้นทำเอ่อ แซนด์วิชนะครับ ขนมปังแซนด์วิชไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรอ่ะ ขนมปังเอ่อ เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์นะครับก็ใส่ออริกาโน่เข้าไปนะ อันนี้ก็มีความหอมนะครับพอมีความหอมเราก็อยากเอามาลองใช้กับสเต็กเนี่ยพอได้ไหมนะครับ จะเรียกว่าสเต็กเลยเรียกว่าหมูย่างกันแล้วกัน เนาะ อ่ะเดี๋ยวใส่ พริกไทยแป๊บนึงนะครับ อันนี้เราจะไม่ทำกินทันทีนะครับเราจะเอาไป หมักไว้นะครับเขาบอกว่าสัก สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยให้ให้อ่า ไอ้พวกที่เราหมักเนี่ย เครื่องปรุงอะที่เราหมักอะให้มันซึมเข้าเนื้อนะครับซึ่ง บางคนก็ทุบนะ ทุบบางคนก็แย่นะครับแต่ว่าช่างเปิ้ลจะเอาไปใส่ช่องฟิตนะครับเก็บไว้ใช้วันมะรืนนู่นแหละนะครับ ก็ไม่รีบนะครับเดี๋ยวมันซึมเข้าเองมั้ง เนาะ อ่ะพาสลีย์ไม่ใช่ออริกาโน่นะครับใส่เข้าไปด้วย หอมเลยครับหอมเลย อ่า โอเคครับได้แล้วนะได้แล้วนะ ชึบนี่ ออริกาโน่ใส่เข้าไปไม่มีใครกินกับเราหรอกครับเรากินอยู่คนเดียว โอเคนะครับ เรียบร้อยทีนี้เราจะต้องเอาไป หมักนะครับให้ให้ไอ้พวกเครื่องปรุงเนี่ยมันซึมเข้านะครับเดี๋ยว เราก็มีวิธีการหมักของเรานะครับ เขาบอกว่าการหมักที่ดีอย่าให้อากาศแทรกนะครับนี่ เราก็อย่างนี้เลยอุ้ย เสียดายเสียดายเสียดายชุบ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 เข้าไป เนาะ จะให้อากาศแทรกความหมายของคำว่าอากาศแทรกก็คือว่าถ้าเรามัดปากถุงเนี่ย มันก็ยังมีอากาศอยู่นะเพื่อนๆนี่ช่างเปิ้ลมี อุปกรณ์ดีๆนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูอุปกรณ์นะครับ blower นะครับ blower สำหรับช่างแอร์นะครับเดี๋ยวเรามา ไอตัวนี้เป่านะครับไอตัวนี้ดูดนะครับเดี๋ยวเราย้ายหัวมาแล้วก็ดูดอากาศออกจากซองแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวติดตั้งแป๊บหนึ่ง อ่ะมาแล้วติดตั้งด้านข้างนะครับดูดอากาศออก ซึบ ดูนะเพื่อนๆดูนะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูดอีกครั้งนะครับดูดอีกครั้งแล้วก็ เอายางมัดปากแล้วไปแช่ตู้เย็นช่องฟรีซเนาะ อ่ะ ก็ได้เท่านี้แหละนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเอาไปแช่ช่องฟรีซแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับผมใคร อยากทำก็ลองดูนะครับใส่เกลือใส่พริกไทยแค่นั้นเองนะครับผมโอเคครับขอให้มีความสุขกับการ หมักหมูหมักสเต็กกินเองนะครับผมสวัสดีครับ